ค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะเด็กๆ วันนี้ครูอ้อยก็จะพาเรามารู้จักคำประสมนะคะเป็นการสร้างคำในภาษาไทยอีกชนิดหนึ่งนะคะ เรามาดูที่คำประสม คำประสมเป็นการสร้างคำขึ้นมาใหม่นะจากการนำคำมูลสองคำ นะขึ้นไป มารวมกันเกิดเป็นคำใหม่ค่ะ มีความหมายใหม่ ทำให้มีคำใช้ในภาษาไทยมากขึ้นนะคะ ลักษณะของคำประสมนะคะ ลักษณะของคำผสมมีดังนี้ค่ะ 1ค่ะ คำประสมเกิดจากคำมูลตั้งแต่สองคำขึ้นไปมาผสมกัน แล้วเกิดความหมายใหม่นะคะแต่ยังมีเค้าความหมายเดิมอยู่ เช่น พ่อตานะคะคำว่าพ่อเนี่ยหมายถึงสามีของแม่ ตาหมายถึงพ่อของแม่ มารวมกันมาผสมกันเข้านะเป็นพ่อตา หมายถึงพ่อของภรรยาค่ะ ต่อไป ข้อ2นะคะคำผสมสามารถแยกเป็นคำๆได้ และคำที่แยกได้ แต่ละคำนะคะมีความหมายต่างกัน เมื่อนำมารวมกันความหมายต่างจากคำเดิมค่ะ เช่น ปากกานะคะ ปากหมายถึงค่ะอวัยวะของคนและสัตว์สำหรับกินอาหาร และใช้ออกเสียง ส่วนคำว่ากาหมายถึงนกชนิดหนึ่ง หรือภาชนะสำหรับใส่น้ำหรือต้มน้ำผสมกันเข้าเป็นปากกา หมายถึงเครื่องสำหรับขีดเขียนค่ะ ข้อ 3 คำที่มาผสมกันจะเป็นคำมูลในภาษาใดก็ได้ เช่น เข็มทิศเป็นคำไทยผสมกับสันสกฤต รถเก๋งเป็นภาษาบาลีกับภาษาจีน ตู้โชว์เป็นภาษาจีนกับภาษาอังกฤษซึ่งมาผสมกันแล้วนะก็จะเกิดคำใหม่ 4 ค่ะ คำผสมที่เกิดจากคำมูล ซึ่งมีลักษณะเป็นการย่อคำและหลายคำ ส่วนมากมักจะขึ้นต้นด้วยคำว่า นัก ชาว ช่าง หมอ การ ความ ผู้ ของ เครื่อง ที่ เด็กๆรู้ไหมคะว่าคำเหล่านี้นะถ้าขึ้นต้นนะถ้าไปผสมกับคำใดแล้ว จะมีความหมาย จะมีคำขึ้นมาเยอะแยะ และมีความหมายใหม่ขึ้นมาเยอะแยะ มาดูตัวคำแรก คำว่า นักค่ะ นัก เมื่อนำมาผสมกับคำอื่นนะก็จะเกิดคำอื่นขึ้นมา เช่น นักร้อง นักเขียน นักเรียน นักสู้ คำว่าชาว ชาวบ้าน ชาวเมือง ชาวนา ชาววัง คำว่าช่าง ช่างไม้ ช่างเสริมสวย ช่างไฟฟ้า หมอ หมอดู หมอความ หมอผี หมอนวด หมอลำก็ว่าได้นะคะ การค่ะ การบ้าน การเมือง การไฟฟ้า การคลัง ความ ความดี ความชั่ว ความสุข ความทุกข์ ผู้ ผู้ใหญ่ ผู้ดี ผู้อำนวยการ ผู้น้อย ผู้ร้าย หรือนักเรียนอาจจะได้มาผสมหาคำมาผสมอีกได้เยอะแยะนะคะคำว่าของค่ะ ของใช้ ของไหว้ ของเล่น ของชำร่วย เครื่อง เครื่องมือ เครื่องบิน แล้วก็เครื่องหมายนะคะคำว่าที่ค่ะ ที่นอน ที่ดิน ที่เที่ยว ที่พักค่ะ และ ข้อที่5นะคะคำประสมเป็นคำชนิดใดผสมกันก็ได้นะคะ เช่น คำนามผสมกับคำนาม ได้คำว่า แม่น้ำพ่อบ้าน แปรงสีฟัน คำนามผสมกับคำกริยา เช่น แบบเรียน เข็มกลัด ยาดม คำกริยาผสมกับคำนามค่ะ เช่น กินใจ เล่นตัว เข้าใจ คำนามผสมกับคำวิเศษค่ะ เช่น น้ำแข็ง ถั่วเขียว หัวหอม คำกริยาผสมกับคำกริยา เช่น ต้มยำ พิมพ์ดีด จดจำ บุพบทผสมกับนาม เช่น ข้างถนน นอกคอก ต่อหน้า คำวิเศษผสมกับคำวิเศษ เช่น อ่อนหวาน หวานเย็นค่ะ คำวิเศษผสมกับคำนาม ก็เช่น อ่อนข้อ สองหัว เป็นต้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ ครูอ้อยก็ขอจบเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ